ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้สองคนลุงหลานครับ สิมาเฮ็ดแนวกินแลงครับ มื้อนี้แนวกินแลงของเฮาสิเฮ็ดหยังกินครับ ได้หยังมาเฮ็ด พอดีได้ไส้ปลาข่อมาครับ ไส้ปลาข่อไปซื้ออยู่ตลาดมาครับ กำลังสิพากันเฮ็ดครับ ครับ ไส้ปลาข่อถุงหนึ่ง ประมาณถุงละกิโลหนึ่ง ประมาณถุงละกิโลหนึ่งครับ นี่สิหมกครับ ย่างเอา นี่เครื่องปรุงเครื่องเคียงครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งการเฮ็ดครับ แบบบ้านๆครับ กับเชฟอีกผู้หนึ่ง เชฟลิฟครับ ครับผม เดี๋ยวหั่นนี่ก่อน ตำนี่โขลกนี่ โขลกตะไคร้ โขลกเลย ครับ โขลกเลยให้ละเอียด โขลกเสร็จแล้วนะครับ เด็ดพริกใส่ เด็ดใส่หม้อเลย ใส่หม้อเลย พริกเฮาเด็ดใส่เป็นหน่วยเป็นหน่วยเลยครับ คนมักกินเผ็ดบ่มักกินเผ็ด สิได้เลือกได้ครับ ปรุงรส ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่บ่แซ่บ น้ำปลาร้าครับ ใส่ปลาร้า น้ำปลาร้าแทนน้ำปลา คนให้เข้ากันครับ ตามด้วยต้นหอมครับ ใส่มาเลย ใส่เลย ฉีกใบมะกรูดลงไปครับ เพิ่มความหอม กลิ่นหอมๆ และสุดท้าย ใบผักอีตู่ หรือใบแมงลักภาษาไทยครับ เด็ดใส่เลย ใส่เลย ปรุงรสเรียบร้อย เดี๋ยวก็สิเป็นการห่อใบตองครับ
ห่อแบบไหน
ครับ หลังจากปรุงแล้วครับ ก็สิห่อใบตอง เพื่อเอาไปย่างครับ
เอาย่างหรือนึ่ง
ย่าง
จริงๆแล้วมันก็นั่นอยู่ดิเฮาน่าจะห่อให้แม่ยายหนูเลย
เออ แม่เฮ็ดแบบนี้ไปเลย
แต่ไปเอามาคนใส่กันอีกบ่
บ่
เอาซ้ำนี่ก่อนก็ได้ครับมื้อนี้
เพราะว่าให้
มันลง
คันเราให้แม่ยายหนูเนี่ยมันสิหลายโพดนะห่อ
มันลงตัวแล้ว
เธอสิห่อให้เขาเนี่ย ห่อไม่สวยนะ แต่ว่าอร่อย
อ่ะหนูห่อเป็นละ
ทำย่างก็ต้องห่อเป็นแบบนี้แหละ ไหนลองสัก 20 นาทีสิ
ป้าอยู่ บ้านอยู่บ้านแม่หนูวิ่งได้ 100 แคล วิ่งอันเนี้ยแหละได้ 100 แคล ปรับแบบสองก็พอแล้วก็เดินช้า
อะไร
ๆวิ่งวิ่งวิ่งเราได้ 100 แคลด้วยนะ
เหรอ
อยู่บ้านแม่หนู
เก่งเด้อแม่ไม่ได้วิ่งนานแล้ว แต่ว่าตอนวิ่งน้ำหนักก็ลดจริงๆนะ 3 กิโลนะ
หนูอยากลองห่อ
เข้าใจว่ามันไม่ลดมันลดอยู่
ห่อแบบนี้เหรอ
ครับหลังจากห่อเสร็จเรียบร้อยครับได้ทั้งเบิดจักห่อริบบิ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห่อ
หกห่อนะครับ ขี้ปลากิโลหนึ่งได้หกห่อเดี๋ยวห่อแล้วเฮาสิเอาไปใช้ต่อ
เอาไปย่าง
โอเคครับผม ครับบรรยากาศยามแลงอยู่บ้านครับแม่ยายแตงนอนกวยเหลนเพิ่นครับ ถ่ากินข้าวแลงกับหมกไส้ปลาค่อหลานน้อยกำลังนอนครับ ลูกสาวผมครับน้องใบบุญยายเพิ่นนอนกวย อยู่บ้านครับ ติดอ่างทวัด กำลังเฮ็ดกับข้าวแลงเนาะครับ
นี่ตำพริกกินกับแจ่ว
กำลังดังไฟ
ตำพริกกี่เม็ด
อันนี้เฒ่าแม่เพิ่นกำลังล้างเห็ด นึ่งเห็ดกินกับแจ่วครับ
กับลูกเขาดู
ครับ
ป้าจะรู้ว่าน้องตัวเล็กแค่ไหน
ตอนนี้ก็กำลังย่างครับ
น้องทีเกิดก่อนบ่าวนาทีไปเที่ยวกับน้องอะไรนะน้องที่
กำลังมุก นะครับ
น้องที
ทีก็มี
หนึ่งเฮ็ดครับ กับข้าวมื้อนี้ก็มี
ที
ตำแจ่วกินกับหนึ่งเฮ็ดนางฟ้า
ทีทีพออีที
กับหมกไส้ปลาครับ ภรรยาเพิ่นคือสิบ่กินข้าวหรอกครับมื้อนี้เพิ่นลดหุ่น
หยุดเลย
ครับข้าวแลงเฮาครับอูขี้ปลา ก็เรียบร้อยแล้วครับกับแกงเห็ดอาหารบ้านๆเฮาครับ
เฮ็ดให้กูได้เบิ่ง
จะกินบ่ยาย
ถ้าไม่กิน
ครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแค่นี้เด้อครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยครับกับช่องโทนคนบ้านเฮาครับครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ